สวัสดีครับเรามาดูการปลูกองุ่น ริม รั้วนะครับ องุ่นต้นนี้ปลูกได้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ต้องการที่จะปลูก ริมรั้ว เป็น Beauty Seedless นะครับ Black เป็นพันธุ์สีดำ นี่ฮะ เราก็ให้มัน เลื้อยไปตามรั้วแบบนี้ นะครับ 3 เดือนละเราจะเลี้ยงกิ่งหลักกับกิ่งแขนงไว้ เพราะว่าองุ่นเวลามันออกดอก มันจะออกที่กิ่งแขนงเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงกิ่งแขนง อันนี้ก็จะปลูกริมรั้วไปก็จะให้ยาว มาฝั่งนี้สัก 3-4 เมตร คือปลูกแบบในรูปแบบของตัวที เดี๋ยวจะให้ดูนะครับปลูกแบบรูปแบบตัวที นี่นะฮะ แบบนี้ มาฝั่งนี้เราไม่ต้องการให้มันยาวมากเราก็เด็ดยอดมันไว้ เด็ดยอดไว้เพื่อให้มันยาวไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เพื่อให้กิ่งหลักมัน มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแต่พอเราเด็ดยอดแล้ว มันก็แตกออกเป็น2กิ่งโอเคจะเลี้ยงไว้ตรงนี้อีกสักหน่อยนึงก็จะเด็ดยอดอีกครั้ง ส่วนกิ่งแขนงเราไม่ต้องการให้มันยาวมากเราก็เด็ดยอดไว้เพื่อให้มัน โต แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ มีลำต้นที่ใหญ่สามารถลำเลียงอาหารได้ไกล อีกสัก จะเลี้ยงไปอีกสัก2 เดือนครับถึงจะเพิ่ม ให้มันสะสมอาหาร เดี๋ยวคอยดู หลังจาก2 เดือนไปแล้วจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า ผลการเลี้ยงกิ่งหลักและกิ่งแขนงเป็นยังไงนะครับ